ไอ้ยาย นี่ใช่แล้วโอ้โหเพื่อนๆเห็นเล็กๆดูใกล้ๆดิโอ้ย เป็นตาสะออนเนาะ เนื้อมันเหมือนเลยนี่จ้ะสี่ดาวนะจ๊ะอร่อยเห็นปะ ใช่เลยใช่เลย มามองหาเห็ดอื่นนะเนี่ยเราเจอเห็ดผึ้งอู้เพื่อน สะออนได้ละจ้ะ นี่ อยากได้ขาจังเลย นี่ เพื่อน สามดอกเลยครับ ตรงนี้จริงๆมันเยอะนะแต่ว่าถ้าหากว่าไม่ เขาไม่ตัดยอดหญ้าออกนะเราว่าเห็ดผึ้งขึ้นเยอะตรงนี้ เห็ดผึ้งมันเคยขึ้นเยอะ นี่จ้าได้มาเลยสามดอก นะเธอ สามดอกเลยครับ แล้วมาลุ้นกันเนาะ แบบนี้ก็เอาจ้ะตอนนี้หยิ่งไม่ได้แล้วเจอแบบไหนก็เอานะ โอ้ยหักมันนุ่มมากเลยนะนี่เดี๋ยวไปงัดออกอีกทีเนาะ ฟองน้ำก็นิ่มจ้ะว้าย เพื่อนเอ้ย ได้แค่เนี้ย เอาเห็ดเกาลัดเพื่อน โอ้นะใช้ได้อยู่นะ นาทีนี้ไม่ยิงอ่ะจะเก็บหมดเลย นี่เพื่อนเห็ดเกาลัด เห็ดเกาลัด อืมปอดแท้ล่ะโดนกินแล้ว ดอกนี้ ว้าเพื่อนๆโดนกินหมดแล้วอะ ดอกหนึ่งก็ดีใจได้เห็ดผึ้งนะ เดี๋ยวเอาฟองน้ำออกเอาหัวมันไปทอดอร่อยจ้ะ เพื่อน เวลาเจอเห็ดนะ ตอนนี้ไม่ง้อเลยจ้ะมันเลยฤดูของเขาแล้วนะ เลยฤดูแล้วเจอแบบนี้ก็เอาแต่ว่ามันจะใช้อะไรได้บ้างนี่แหละ <coughs> ใช้ไม่ได้จ้ะ เพื่อนๆเราเจอเห็ดผึ้งทราย นี่เราไม่รู้ดีไหมนะ เอา ก็ว่ากัน มาเห็ดผึ้งทรายจ้า ลุ้นกันลุ้นกัน ดีอยู่นะนี่ นี่ดอกนี่จ้ะโอ้ตายก่อนมันเก็บยากครับ นี่ดีอยู่นะจ๊ะ เห็ดผึ้งทรายจ้ะ ดีดีดีใช้ได้เลย นี่เห็ดผึ้งทรายเพื่อนๆ มาจ้ะ เจอเห็ดผึ้งทรายโอ้ยเหลืองอ้อยเลย นี่ เพื่อนนะ เห็ดผึ้ง ขึ้นชื่อว่าเห็ดผึ้งก็หวานอร่อยจ้ะ แล้วก็กรุบด้วยจ้ะ เห็ดผึ้งนะคุณสมบัติของเขานะหวานกรุบนี่ดอก โอ้ยนี่นี่ ขาสมบูรณ์มากเลยนะเห็นปะ นี่ขาสมบูรณ์มากเลยนะจ๊ะ นี่สมบูรณ์สมบูรณ์ ดอกกระหล่ำที่เพื่อนๆเนาะมันดีไหมนะ ไม่รู้ว่าดีไหมเพื่อนๆเลย นี่ มันโอ้โหเสียดายจังเลยอ่ะเพื่อนๆ มัน <sighs> โดนน้ำเยอะอะ น่าจะพอได้อยู่นะเดี๋ยวเราจะเก็บเอาที่ดีๆไปนะเลยนี่เห็ดผึ้งทรายเอาก่อนเลยนะจ๊ะ พอได้อยู่นะโอ้โหมีทากอือหือ ได้แต่ขานะเอาขาไปอย่างเดียว เพื่อนดูดอกนี้สิ นี่ ดอกนี้มันพอได้ไหม โอ้ยนิ่มพลุเลยจ้ะเพื่อน เห็ดผึ้งทรายเนี่ยจ้ะเพื่อน ก็โดนกินไปเยอะแล้วจ้ะเรามาช้าเขาแก่ไปเยอะเลย แก่ไปเยอะเลยจ้ะเธอ ดอกนี้ดิ โอ้โหเพื่อนๆใช้ได้อยู่นะ อืม ขาเขาโอเคอยู่ นี่ดอกนี่จ้ะ อืม อืมสามดอกแล้วยืนอยู่เนี่ยใช้ได้อยู่หรอก อืม เดี๋ยวเล็มๆเอาเล็มเอาจ้ะ นี่จ้าเพื่อนๆ เก็บเห็ดแบบ ล่ำลาแล้วเห็ดล่ำลาแล้วจ้ะ มาจ้า ลมเย็นสบายเลยเพื่อนอยู่ในป่านะ นี่กินได้นะจ๊ะ อันนี้ก็เอาฟองน้ำออก หัวเห็ดนี้เวลาเราโดนเขาเนี่ยเขาจะ เปลี่ยนสี อันนี้อร่อยอยู่ที่ สี่ดาวมั้งไม่มั่นใจว่าสี่หรือสามนะ แต่เราว่ามันเขาอร่อยอ่ะมันอร่อยแหละ <laughs> นะ เนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าเวลาโดนแล้ว อันนี้ดีไหมดีจ้ะ ดีอยู่ อันนี้เอาไปทอดน้ำมันนะกรอบกรอบเหมือนหนังหมูเลยจ้า มันเริ่มแก่แล้วแต่ว่าแข็งอยู่ ใช้ได้จ้ะ เก็บเห็ดก็ไม่รู้จะมีเห็ดให้เก็บไหมนะปีนี้เดี๋ยวลุ้นกันเนาะถ้าหิมะมาก็คง จบเลยละจ้ะ เพราะว่าหิมะเขาก็กำลังมาจากทางเหนือนะ ลงมาเรื่อยๆอ่ะ เราจอดจักรยานไว้ข้างล่างนะ ข้างหน้าทางถนนแหละอันนี้ก็มาเลาะๆเล็มๆมามองหาดูว่ามีเห็ดอะไรบ้าง เห็ดเฮิร์ตที่อื่นเขาเก็บขายแล้วในห้างก็มีขายจ้ะ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีจ้ะ เก็บขายจากที่อื่นจ้ะ ความสมบูรณ์แต่ละพื้นที่หรือว่าภาวะพายุหรือว่าฝนมันลงไม่เท่ากันจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ตัดออก อันนี้เอา ปีนี้มันแล้งแล้งจัด ฝนตกแค่สี่ห้าครั้งได้มั้งเนี่ยเพิ่งมาตกเดือน ตุลาเนี่ยเพื่อน เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินถ้าเราโดนเขา ในเว็บไซต์สวีเดนมีจ้ะ อืม เห็ดนี้ก็ต้มน้ำทิ้งตอนต้มน้ำมันจะสีเข้มมากเลยนะสีเดียวกับเห็ดนี่นะ <laughs> เราก็ต้มประมาณสิบห้านาทีนะ เห็ดนี้นะ เพราะว่าเรา ก็หัดกินเมื่อปีที่แล้วนี่เองแต่อร่อยจ้ะแกงอร่อยแล้วว่านะในความคิดเรา เดี๋ยวจะไปหาน้ำย่านางก่อนเราแช่แข็งไว้เราจำไม่ได้นะ เราแช่แข็งไว้แล้วทีนี้เราเอารวมกับ ไม่ได้เขียนชื่อไง มันอยู่ใกล้กับน้ำใบเตย <laughs> เลยไม่แน่ใจ นี่ ตัดรอบๆนี่ออกแล้วกันเนาะ กินได้จ้ะเพื่อนๆ พูดถึงว่าถ้าไม่มีหาเห็ดไม่ได้เนี่ยแบบนี้เราก็กินหมดเลยจ้ะแต่ฟองน้ำไม่กินจ้ะมันมันมันเละมากจ้ะ เนี่ยมันเป็นสีนี้หมดเลยเพื่อนเนี่ย พอลอกแล้วมันเป็นสีนี้หมดเลยอืม ไอ้ยาย เพื่อนๆลุ้นกัน ลุ้นกันนะอืม โอ้โหเพื่อนๆได้ขาไปทอดแล้วเราใหญ่มากเลยจ้า โอ้โหโอ้โห ใหญ่มากเลย มาลุ้นกันนะเดี๋ยวเราเอา เอาฟองน้ำเนี่ยออกเพื่อนๆเอ้ยดูแล้วเขานิ่มแล้วเราจะเอาไปทำเชื้อนะ ดอกเขางามมากเลยจ้ะ จ้ะเพื่อนๆมากินยำเห็ดดอกกระหล่ำนะจ๊ะ ก็ใส่ตามภาษาที่มีอยู่นี่ละจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ก็จะมีหมูนะจ๊ะหมูนี่ก็สไตล์ของ คุณลุงแกก็ชอบที่จะแบบคั่วก่อนเนาะก็แกใส่ซอสน้ำมันหอยนี่แหละคั่วจ้ะ มากินด้วยกันนะจ๊ะ ยุมียุมีนี่ดอกดอกเห็ดดอกกระหล่ำนะจ๊ะอร่อยมากเลยก็ใส่วุ้นเส้นด้วยจ้ะ